วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาทำงานขนกระจกไปส่งฝั่งนู้นกันดีกว่านะ
พี่ฝนยืนเฉยๆเดี๋ยวกระจกหล่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เอกระวังให้ดีเราจะต้องพากระจกไปส่งพร้อมกันอย่าให้แตกนะ
แล้วทำไมเราไม่ไปทางที่มันไปง่ายกว่านี้เนี่ย
เดี๋ยวมันไม่มีทางอื่นแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราจะต้องฝึกซ้อมความสามัคคีในการถือกระจกซะก่อน
แล้วทำไมพี่ฝนถึงมือยาวอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่ไงเราจะได้ถือกระจกไปได้พร้อมกันไง
แล้วจะไปยังไงเนี่ยพี่ฝน
นี่ไงจะต้องเดินข้ามสิ่งกีดขวางอันนี้ไป
แล้วกระจกนี่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเดี๋ยวเราจะหล่นลงไปด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเหมือนมีอะไรบางอย่างหล่นลงไป
ฉันเห็นรถกลิ้งลงมาจากอุโมงค์ตรงนั้นน่ะ
อะเดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊กนายเห็นรถกลิ้งลงมาอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วนั่นไงหล่นลงมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป
ฮะฮะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปเราจะต้องตัดสินใจพร้อมกัน
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้โหดีนะข้ามาทัน
ข้างหน้านี่เป็นทางที่เราจะต้องหลบไปหลบมานะพี่ฝนนะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่มันถนนขาดนี่นะ
ตามมาเลยตามเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบไปจะต้องดูให้ดีก่อน
นี่หลบแบบดิจิตอลดิจิตอล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหแย่แล้ว
ปุ๊กปิ๊กพี่ฝนไปไหนอะ
แย่แล้วใครก็ได้พาพี่ฝนขึ้นไปข้างบนที
อ้าวแล้วพี่ฝนลงไปทำอะไรนะ
เมื่อกี้หล่นลงมาแสดงว่าจะต้องมีช่องอะไรบางอย่างอย่างแน่นอน
มาเดี๋ยวพี่เอกกระโดดแล้วก็ดึงขึ้นมาโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแย่แล้วแย่แล้วพาไปแบบนี้เลยได้หรือเปล่า
ได้ได้ได้เออเออเออช่วยด้วย
ระวัง ระวังแย่แล้ว
พี่ฝนไปไหนแล้ว
กระจกแตก
กระจกแตก
ใช่ ทำไงดีแล้วพวกเราแบบนี้การทำงานของเราจะต้องไม่ดีอย่างแน่นอน
ตอนนี้เราส่งกระจกราชาแล้วรีบเข้าไปเร็วเข้า
มาเร็วเข้าตอนนี้เราจะต้องไปส่งกระจกกันใหม่เพราะฉะนั้นเราจะออกเดินทางด้วยเครื่องเครื่องอะไรนะ
พี่เอกอยากจะบอกว่าตอนนี้เรายังไม่ผ่านจุดแรกเลยเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้เราผ่านเครื่อง teleport มา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆก่อนนะตรงนี้เราเคยผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นระวังให้ดี
ทำไมเป็นอย่างนี้พี่ฝน
เป็นไงอ่ะ
มันมันหนักมันหนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนต้องสามัคคีกัน
คือว่าตอนเนี้ยกระจกกับพลิกไปพลิกมาด้วยล่ะ
มันหนักมากไง
ระวังรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนข้ามมาก่อนเร็วเข้า
อ้าวแล้วทำไมถึงรีบข้ามตอนนี้ล่ะ
มาเร็วมาเร็วโอ้โหเกือบไปแล้วไหมล่ะ
เกือบไปแล้วพี่ฝนนะ
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่เดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นคนนำทาง
เดี๋ยวก็หล่นลงไปอีกหรอก
ไม่หล่นไม่หล่นอย่างแน่นอนนี่พี่เอกจะต้องนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไร
พี่ฝนก็ต้องเดินไปตามทางก่อนสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ไงที่หล่นเมื่อกี้นี่นะ
ใช่ไงมันเป็นแบบช่องเล็กๆพี่เอาเราไปทางนั้นทำไมเรา
มาทางนี้ไงก็ต้องมาทางนี้ก่อนไง แล้วไงต่อ
นั่นน่ะดีแล้วจะไปยังไงต่อเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่ไงนึกออกแล้ว เราจะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะต้องนี่เลยเดินข้ามบันไดนี่มา
เราไปคนละรางทำไมอ่ะ
ไปคนละรางปลอดภัยไม่เป็นไร
แน่ใจเหรอ
แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้โหเกือบไปเมื่อกี้มีรถหล่นลงมา
แล้วเราจะไปยังไงต่อเนี่ย
เอาเพจก็นำทางไปไง
อ๋อรู้แล้วเราต้องแอบอยู่ตรงนี้ก่อน
ใช่ตรงนี้มีที่แอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปได้ยัง
มาเลยมาเลย
เอาไปเลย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 ไหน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 
มาเร็วเข้า ทางนี้ทางนี้ตามมาทางนี้ดิ
อ่ะตามตามตาม
อ้าว
ไหนอ่ะ
ตามมาดีๆไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหหล่นลงไปแล้วพวกเรา
โอ้โห แล้วดึงลงมาด้วยทำไม
เดี๋ยวมาใหม่
ไปทางเดียวกันดีกว่า
เนี่ยเดี๋ยวมาทางเดียวกันแบบเมื่อกี้นี่ดูท่าทางน่าจะไปไม่รอด
เรามาทางเนี้ยแล้วเราก็จะได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นได้เลยตรงที่แอบนั่นน่ะ
ชายมีช่องแอบสิ่งกีดขวางดีเราไปได้
มาเลยพี่ฝนไม่ต้องกลัว
ต้องค่อยๆไป
มาเดินมาเดินมา
อ่าต้องมาสามัคคีกัน
อ่าหยุดรอก่อนหยุดรอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรถจะหล่นลงมาอีกหรือเปล่า
อย่าแกว่งกระจกดิ
นี่ไงมันหนัก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปเลยนะ
ทางนี้ทางนี้มีที่ข้ามอยู่ทางนี้
ที่ข้ามมาไหนอ่ะ
นี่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 อันนี้อันนี้
กระโดดได้เลยเปล่า
กระโดดเหรอกระโดดได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่รถหล่นลงมาอย่าเพิ่งไป
ไปเลยเร็วจังหวะนี้ต้องไปแล้ว
ต้องไปทางไหนอ่ะ
นี่ไงข้ามทางขวามือเนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่มีสะพานมีสะพานพวกเรา
เดินเลยแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะลูกศรขึ้นไปข้างบน
ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านอยู่แล้ว
เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหดีใจจังเลย
แล้ววันนี้จะได้ส่งไหมเนี่ยกระจกเนี่ย
นี่ไงฉันกำลังไปส่งอยู่ข้างหน้าเขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าให้ระวัง
ระวังอย่างนั้นเหรอ
อ๋อข้างหน้าเขามีกล่อง
นั่นคือกล่องที่ที่มันในนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันอะไรอ่ะ
เขาเลื่อนไปเลื่อนมาไงต้องยกของไปมา
เดี๋ยว เออเออมันเลื่อนไปได้
ไปเลยเร็วเข้าเร็วมาไปดิตามมาดิตามมาตามมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตามมาตามมาเร็วหยุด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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลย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 
ไปไหนไปไหนไปไหน
นี่ไงตามมาเลย
อ่าตามมานี่นะ
มานี่เลย
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนแป๊บหนึ่ง
ตรงตรงนี้โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราจะต้องอันนี้ต้องมองข้างล่างด้วยมองเส้นทางข้างล่างไม่งั้นไม่ผ่าน
พี่ฝนต้องถอยไปทางนู้นเพจจะได้เดินมาทางนี้ได้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอคิดก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป
พี่ฝนตรงนี้ทางมันเล็กมากระวังหล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมองทางไม่เห็นน่ะ
เดินมาเลย
เดินไปเลยนะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวข้างหน้าเส้นทางมันเล็กมากจะต้องค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆไป
ระวังหล่นนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ต้องค่อยๆไปใจเย็นๆก่อนพวกเรา
ฉันว่าวิ่งไปเลยก็ผ่านได้นะเนี่ย
ไม่ผ่านพวกปิ๊กนายจะต้องมาลองมาเล่นกับฉัน
ฉันเป็นแมวไงฉันก็วิ่งได้อยู่แล้ว
ไม่ได้พวกปิ๊กตรงนี้มันยากมากเลย
ใช่แล้วตรงนี้ยากมากแล้วนี่จะไปไงอ่ะ
เดี๋ยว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 หยุดก่อนหยุดก่อน
เขามีป้ายเตือนให้ระวังด้วยนะ
ให้ระวังกันเหรอ
ยากอะไรก็กระโดดข้ามไปดิ
เส้นทางมันขาดนะเรามั่นใจเหรอว่าจะกระโดดผ่านไหมอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะลองกระโดดข้ามดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนับด้วยนับด้วย
พี่ฝนอยู่ฝั่งนี้ไง
อ่ะนับนับก่อนนับก่อน
อ่ะหนึ่ง
อ่ะสอง
อ่ะสอง อ้าวทำไรนั่นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ทดลองดูว่าโดดได้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านั่นแหละนั่นแหละโดดได้โดดได้หยุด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 
มาดิมา
หยุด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 อยู่ตรงนั้นน่ะ
กระโดดมันเลย
เอาผ่านผ่านเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีช่อง
อืมข้าง
เกือบไป
ข้างหน้านี่อันตรายมากพี่ฝน
ข้างหน้านั่นคืออะไรทำไมมีรถหล่นลงมา
เขาแจ้งเตือนเอาไว้แล้วก็บอกว่าระวังตรงนี้จะมีรถหล่นลงมาทั้งหมดสามคัน
สามคันเลยเหรอ
แล้วจะไปไง
เราต้องรอจังหวะเปล่า
อ๋อพี่เอกรู้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวรู้ว่าไงอ่ะ
เราจะต้องเดินไปแบบตะแคงนี่ไปเลย
ตะแคงไหนอ่ะ
เราจะไม่เดินขวางเราจะเดินแบบเป็นแนวตรงเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเราจะต้องนับจังหวะรถที่หล่นลงมาก่อนเปล่า
ไม่ต้องนับหรอกพี่เอกรู้สึกว่ารถจะหล่นลงมาแบบสุ่มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่กล้าไป ไปยังอ่ะ
ไปเลยดีไหม
ไปเลยไม่อ่ะคิดนานแล้วเนี่ย
เนี่ยหล่นลงมาแล้วไปเลย
เอาไปเลยไปเลยไปเลยนั่นไงมีช่องว่าง
มาดิตามมาดิ
มีช่องว่างนี่ไปเลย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 
มาดิมาอ่ะหยุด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 
หยุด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 อยู่ตรงนี้หยุดหยุดหยุดก่อนอ่าผ่านผ่านดีดีนี่นี่ผ่านผ่านไปเลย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 
นี่เราต้องยืน เราต้องยืนแบบนี้ไง
มาเร็วเร็วมาเร็วเร็วดิมาเร็วเร็วดิ
แล้วจะรีบไปทำไมน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิเอาแล้วไหมเมื่อกี้ไม่รีบมา
แล้วรีบเดินทำไมอ่ะ
ก็รีบเดินไงมันจะได้ผ่านเมื่อกี้พี่เอกกำลังจะโดนรถรถแล้วนะ
ไม่โดน
โดน
ไม่โดน
ยังไงก็โดนเดี๋ยวลองใหม่
เนี่ยไปเลย
ไปไหนอ่ะ
เดินไง
เดี๋ยวใจเย็นก่อน
เดินเลย
ไปเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวนับจังหวะนี้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวไปคันนี้เลย
ไปดิ
มาเลยมาเลยมาเลยคันนี้มาแล้ว
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
อ่ะหยุดหยุดหยุดตรงนี้ก่อน
เอาไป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 
มาเร็วเข้า
ไปเลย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 
นี่มาทางนี้นี่นี่ทางนี้
อ่ะผ่านง่ายๆเห็นเปล่า
ผ่าน เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไป นี่มีกับดัก
แค่เดินทะลุไปก็ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกตุ้มลูกตุ้มแป๊บนึงอย่าไปอย่าไปอย่าไป
ก็รอเขาเข้าไปทางนู้นก่อนแล้วก็ไปเลยเนี่ย
เดี๋ยว ไปโอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิมา ดึงทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเอ้าผ่านเหรอ
ผ่านพอดีอ๋อรู้แล้ว
ผ่านเฉยเลย
เมื่อกี้กระจกตะแคงลงไปนอนพอดีไง
เอาผ่านเฉยเลยเหรอ
นี่ผ่านแล้ว
โอ้สุดยอดเลยแสดงว่าตอนนี้เรามาส่งกระจกผ่านถึงที่แรกแล้วพวกเรา
แล้วเมื่อไหร่จะไปถึงที่สุดท้ายเนี่ย
ตรงนี้เมื่อกี้อย่าเพิ่งไป
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้สังเกตเห็นมันนะนี่มันปิดลงมา
อ๋อทางกั้นเปิดแล้วไปเลยเร็วเร็วเร็ว
อ่าเปิดแล้วไปเลยเร็ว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 หน้าสัตว์อะ
ไปเลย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ
ต้องรอจังหวะเออเออ
ไม่ รอทำไมไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ได้มันต้องรอจังหวะก่อนนี่
นี่เออเออ
เห็นมาบอกแล้ว
กระจกแตก
เห็นมาบอกแล้วมันต้องรอจังหวะก่อน
มันก็ต้องไปเลยเมื่อกี้ถ้าไปเลยก็ผ่านเลยน่ะ
มันไปไม่ได้ไงมันจะต้องรอจังหวะก่อนไง
มาเนี่ยมาเลย
เดี๋ยวมาเอาใหม่
ไปเลย
เดี๋ยวก่อนเน่รอจังหวะแป๊บนึง
เรามาทางขวานี่ไงขวา
อันนี้นี่ขวาขวาขวาถอยถอยถอยหลังถอยถอยถอย
ขวาดิขวาดิ ถอยทำไมมาดิมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใหม่ นี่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 ทางนี้จังหวะมาแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
หยุดก่อน
หยุดไหนอ่ะหยุดไหนอ่ะ
แล้วไปเลยไปเลยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนรอตัดสินใจก่อนได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนตรงนี้เราไปไม่ได้นะเนี่ย
ตรงนี้เป็นบันได
ข้างหน้านั้นต้องกระโดดอ่ะ
ต้องกระโดดไหนอ่ะ
แล้วจะกระโดดยังไงเนี่ยอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิโอ้โห
หล่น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 
โอ้เส้นทางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
ดึงขึ้นไปที
มันเป็นบันไดขาด
แย่แล้ว
เดี๋ยวพี่ฝนตัดสินใจเดินไปเอง เดี๋ยวพาไป
แล้วจะกระโดดข้ามยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โดดไม่ได้
นั่นไงกระโดดไม่ได้บอกแล้ว
โดดไม่ได้พวกเราเราจะต้องไปแบบพร้อมกันสามัคคี
ต้องมีคนหนึ่งที่อยู่บนรางอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนเดินนำหน้าไปนะ
อ่ะ
เดินนำหน้าทิ้งช่วงไปหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่เอกค่อยตาม
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโดดเลย
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
เดินไปก่อนเดินไปก่อน
โดดแล้วโดดแล้วโดดมาโดดมา
เดี๋ยวแป๊บนึงเล็งก่อนหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว เดี๋ยวจอดก่อนจอด
จอดทำไมอ่ะ
โดดโดดโดดมามามา
ไปก่อนมันใกล้เกินพี่เอกกระโดดไม่ได้
อ่ะใกล้เกินอ่ะงั้นกระกระเถิบมาหน่อยกระเถิบ
เอาละพอแล้วพอแล้ว
อ่ะพอพอโดดมาโดดมาเร็ว
หนึ่งสองสาม
อ่ะโดดโดดมาแล้วโดดมาแล้ว
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
มาแล้วมาแล้วมาเลย
มันอยู่ตรงมุมเดินลำบาก
อ่ะ ใจเย็นนะตรงนี้เดี๋ยวพี่ฝนกระโดดไปก่อน
อ่ะหนึ่งสองสาม
โดดนะ
โดดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล็งก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนี่ไงมาแล้ว
เล็งทำไมอ่ะ ไปแล้วนะ
มาเลยมาเลย
ฮึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ทางนี้
แย่แล้วตรงนี้
นี่คืออะไร
น่าจะต้องกระโดดไปพร้อมกัน
พร้อมกันยังไงอ่ะ
ต้องกระโดดพร้อมกันแต่ปัญหาคือเวลากระโดดอ่ะมันจะไม่ตรงกันอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงก่อนนะ ถ้าโดดพร้อมกันมันจะหล่นไหมอ่ะ
อ้าวแล้วไม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาดินี่นี่เร็ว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 ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาไปได้แล้วไปเลยไปเลยไปดิไปอ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วพี่เอกกระโดดทำไมอ่ะ
กระโดดไงจะได้ไปตรงๆ
มันกระโดดแล้วมันไปไม่ตรงอ่ะ
วันนี้จะได้ส่งไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดสินใจอีกรอบ
ตัดสินใจว่า
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ไปรอบสุดท้ายแล้ว
เอาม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 า
มาเร็วเข้าคราวนี้จะต้องสำเร็จแน่นอน
แน่ใจเหรอ
อ่ะแน่ใจเริ่มต้นจากตรงนี้เลยก็แล้วกันนี่เริ่มชำนาญทางแล้ว
แล้วทำไมกระจกถึงหมุนแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่เอกจะต้องเป็นคนนำทางไง
ถ้างั้นก็ไปเลยมา
ไปเลยไม่ได้ไง
มาเร็วเข้า
นี่นี่เริ่มชำนาญแล้วมาเร็วนี่ผ่านเลยผ่านเลยไปเลย
เอาไปขวาไปซ้าย
อ่าไปเลยไปเลยซ้ายเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปซ้ายเลยซ้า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 ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าไปขวาเดี๋ยวพี่วนซ้ายเอง
อ่าไปเลยไปเลยไปเลย
อ่าไปแบบสามัคคี
สามัคคีเหรอ
อ่าสามัคคีแป๊บหนึ่ง นี่ค่อยๆมา
พี่ฝนเดี๋ยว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 
เดินมาเลยเดินมาเลย
มองไม่เห็นกระ
มาเลยมาเลย
กระจกบังหน้าอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวโดดโดดเอามาเลย
อ๋อมีจังหวะอยู่
ใช่มีจังหวะโดดมาเลย
พอได้อยู่นะพอได้พอได้
อ่ะพอได้คราวนี้ต้องผ่าน
ไปเลย
เริ่มเหนื่อยแล้ว
กระโดดเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะโดดมาเลย
โดดเลย
นี่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ฝนไปก่อน
กระโดดเลยพี่ฝนโดดก่อนเลย
โดดแล้วโดดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราตัดสินใจก่อน
ตัดสินใจอะไรอ่ะ
เราจะจะกระโดดพร้อมกันไหมพร้อมกันไหม
ฉันว่าหล่นทั้งคู่เหมือนเดิมอ่ะ
เดี๋ยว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 ลองนับก่อนนะลองนับดูก่อน
อ่ะหนึ่งสองสาม
ยังยังยังเดี๋ยวต้องดูก่อนว่า นี่ไงทางพี่ฝนมันมันเตี้ยกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เอกลงไปก่อน
ทำไมอ่ะ
มันจะได้กระโดดไปได้ไง
เอางั้นหนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งสองสามไปเลยไปเลย
ไปแล้วนะ
เอาไปเลยไปเลยไปก่อนเลย
เอาละกระโดด
ไปไงไปไง
เอาแล้วไม่กระโดดแล้ว
โอ้โหดูท่าทางไปไม่รอด
แล้วจะเหวี่ยงพี่เอกไปไหนเนี่ยพี่ฝน
ดูท่าทางพวกเราจะไปไม่รอดเดี๋ยวฝากเพื่อนมาเล่นกันต่อดีกว่าว่าจะผ่านด่านตรงนี้ยังไงน่ะนะ
ไปกันไม่ได้สักทีเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันมาเล่นเองนะ
ปุ๊กปิ๊กนายจะมาเล่นอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วถ้าทางจะเล่นง่าย